เรื่องเล่าธรรมะ เมื่อพ.ศ. 1181 ยุคสมัยราชวงศ์ถัง อันเป็นยุคทองของศาสนาพุทธในประเทศจีน ณ วัดบนยอดเขาสูง พระสองรูปนั่งคุยกันใต้ต้นโพธิ์ ท่านอาจารย์เว่ยหลาง ท่านได้บังเอิญพบพระสองรูปซึ่งกำลังถกเถียงกันอย่างคร่ำเคร่ง เกี่ยวกับเรื่องของธงและลม พระรูปหนึ่งกล่าวว่า เห็นชัดๆว่าธงกำลังปลิวไสว พระอีกรูปหนึ่งค้านว่า ท่านดูให้ดีสิ เป็นลมต่างหากที่ไหว หากไม่มีลมธงจะปลิวได้อย่างไรท่าน พระทั้งสองรูปต่างก็ยึดเหตุผลของตนเป็นใหญ่ ทั้งสองถกเถียงกันไม่เลิกลา โดยไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้ใคร ในที่สุด ท่านอาจารย์เว่ยหลางที่ฟังอยู่ด้านข้างจึงกล่าวขัดขึ้นว่า มิใช่ธงไหวและไม่ใช่ลมไหว แต่เป็นใจของพวกท่านต่างหากที่สั่นไหว